สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ พี่อาร์ตเฮ็ดหยัง
น้ำเอาออกกินนะ
อิหยังอ่ะ
ป๊อปคอร์น
โอ๊ยบ่แม่นเฮียใส่รถฉันละติ เปิดไฟเบิ่งในปัง พี่อาร์ตเพิ่นนั่นนั่นล่ะพุ่นแหม มองกลางหั่นแหม เออ พี่น้องพี่อาร์ตเพิ่นแม่หลายแม่ก็มีแต่แบบว่า <laughs> อันแนวอยากแนวกินปานนั้นล่ะว่าสูดใส่บ่ได้แล้วเบิ่งแม่หาแต่แนวกินมาต้อนลูก ใส่อิหยังแหน่ล่ะหั่น
โอ้นี่ดี นี่ดี น้ำมะพร้าว
คือ เราทำการแสดงเสร็จแล้วประมาณ ตี 1เนาะตี 2เราออกมาจากกุมภาวาเราก็เลยมาหาข้าวกินในอุดรตอนนี้พระเอกอามกับพระเอกโหมดคือได้ร้านแล้วเดี๋ยวเรากำลังสิมาหาทอดแนวกินจากแม่พี่อาร์ตเอามาฝากลงไปกิน
ข้าวต้มนะครับ
ข้าวต้มน้ำมะพร้าว
ข้าวต้มโคนข้าวต้มโคน
เอากุญแจรถฉันสิย่างไปก่อน
ของหวาน
มันมืดแน่
ขนม
แต่ขนมนมเนยเต็มบ่อดตายไปอยู่กับพี่อาร์ตบ่อดตายอีหลีพี่น้องแนวกินเลาหลาย
กินยังคนเลย ต้มจะ
เอาฉันล็อกรถไปดิ เอา กุญแจอันป๊อปคอร์น
ฉันก็ว่าเดี๋ยวให้เด็กหน่อยเลยได้ป๊อปคอร์นน่ะ
เอาฉันควรให้เบิดบักส้มบักหยังฉันโคนให้เขาเบิด ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระทอด กินหยัง ทึมทึมทึม พระเอกสร้างหยัง
บ่ได้ถอดคน <laughs> มันเบาไหมเขาเรียก
บ่ได้ถอดหยัง
น้ำตกหมู
รู้สึกว่าบ่ได้บ่ถอด
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมู
เออ
ลาบหมูบ่
ลาบ
ลาบหมู
ลาบอยากคืออยาก
หนึ่ง
เขาเป็นคนมีโชคมีลาภเขาต้องกินลาบ
กินลาบ อยากกินลาบเนื้อแท้ว่า
ลาบเนื้อบ่
เนื้อก็
ลาบ
กุ้งกินบ่สั่งลาบเนื้อก็สั่ง
มี หมูแดดเนื้อแดดเดียวทำใหม่ๆเลย
เออ เราสั่งเราเอาแบบขมเราสิเอาแบบ
เนื้อหรือหมู เนื้อ
ก้อยส้มลาบส้มรึลาบขม
มีหมูด้วย แต่ว่าเนื้อแดดเดียวเพิ่งทำ
เราสิเอาลาบขมรึลาบส้ม
ลาบอย่างฉันกินลาบดิบบ่เป็น
โอ้
กินเนื้องัวบ่
เอาสั่งโลด
<laughs> มาขวก
ฉันกินได้เบิด
กินเนื้องัวบ่เป็น
ใครดอกบัวใส่แขนยาว
ก้อยดึกก้อยก้อยงัว
อร่อยนะ
ก้อยเนื้อ
ไม่หมายถึงอันนี้
ก้อยงัว พระเอกโม พระเอกโหมดสั่งลาบว่าก้อยงัวพะนะ
เอาไอ้อามไปกินเนื้อ
ก้อยเนื้อหนึ่ง
แทนที่สิว่า
งัวเป็นไง
ข่อยโอ้ข่อยกินแต่กี้ข่อย
ก้อยเนื้อ
น้ำตกหมูหนึ่งต้มแซ่บกระดูกอ่อน
มาอยู่หมอลำข่อยบ่กิน
ไอ้หมดไปกินเป็นดิ
หนึ่ง
บ่
ลาบหมูหนึ่งก้อยเนื้อหนึ่ง
ตั้งแต่มาลำก็ไม่ได้กินเลย
แม่บ่ต้องขมแรงเด้อค่ะ
ฉันกินแต่อันสบายนางเว้ย กินก็ไม่เตะ
เอาส่ำนี้ก่อนบ่ให้แม่เฮ็ดก่อน
ได้
เราค่อยเป็น
เอาข้าวเหนียวแม่ข้าวเหนียวมีอยู่เนาะ
ข้าวเหนียวสี่
ข้าวเหนียวสี่
ฉันบ่มักข้าวต้มอันนี้จักเที่ย
เดี๋ยวค่ะ
นี่แม่
ฉันว่าฉันกินแล้วฉันแค้น
มอน
มันแซ่บขั้นกล้วยมันหวานอ่ะ
ใส่กล้วยเทียแล้วก็ใส่ข้าวโพดแซ่บ
ไม่แมนดอกเพิ่นหิว
อุ้ยหนาว
พี่ เข้าไปเบิ่งอันนั้นจักเที่ยไปเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของ
อย่าอาย
ข้าวปุ้นจักเที่ยไป
อย่าอาย
อาร์ตพาชิม กินข้าวปุ้น
งับงับงับ
บ่มี
น้ำบ่มี
คุณเด้เอาหน้านั้นน่ะ
น้ำบ่มี
น้ำบักพร้าว
งามข้าวแม่เฮ็ดมาให้
เฮ้ย
อิหยังคือเฮ็ด
น้ำบักพร้าวแม่เฮ็ดมาให้
โอ้
สะอ่อนเนาะ พุ่น
มีขวดเดียวน่ะ
โอ้ย
นี่ขนมจีนน้ำยาชิมไหม
มันคือว่าเป็นเจียงโอ้ โลงติแม่
ขนมจีนน้ำยามีนะชิมไหม
คือซิมหลายอย่างแต่จั่ว
เอาชิมตัวเจ้าของสิไปเปิดร้านก็ต้องชิมไว้
มื้อนี้ก็ใส่ชุดบ่ได้แล้ว
เออ
หลายๆร้านไปปรับใส่กันตัวเนาะ
เพื่อนก็ไปซิม
เออเอาขึ้นหนาวแต่สูบ่ได้ไปนอนมา
หนาวกันยังวะ เป็นหนาว ยังบ่ได้เอาผ้าห่มเจ้าของมาจักเทื่อ
ซ้ำอยู่เชียงใหม่เลยตอน
เอารถมาอย่างดีบ่เอาผ้าห่มเจ้าของมาจัก
เป็นหยังคนอันนี้อยู่บ่คนเบิ่งอันนี้อยู่บ่
เลยบ่ได้เราอัดคลิป
บ่ตัดเดะนี่บ่มีการตัดเอาลงเลย
ติ
คลิปดิบๆติ
เป็นหยังก็ต้องเปลี่ยนท่า นี่คือ
อันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนหม
ต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูมาแล้ว
ู
อู้ พี่อาร์ตอันนั้นคืออะไร
กินเกาเหลาผัก
แซ่บดี
เกาเหลา
เกาเหลาผัก
น้ำตกหม
น้ำตกหมูหนึ่งมาแลู้ว
โอ้ยบ่ทันล้างมืออยู่ว่าสิบอกว่าบ่เอาแล้ว
หือ
บ่เอาเหรอจ๊ะ
บ่ปรุงบ่ปรุงเหรอเจ้า
แซ่บอยู่อ้าย
มันแซ่บ
แซ่บแล้ว
แล้วครับพักไปหยิบเอาเด้อ
อื้อหือส่ำนี้ก็หลายแล้วขอบคุณหลายๆ
จ้า ลำแต่เจ้า
ลำแต่เจ้าแซ่บแต่เจ้า คือว่าสิเว้าภาษาเหนือกลับมา
แซ่บเจ้า
หน้ายือไปเลย
แต่งแบบอัน รองพื้นบางๆแหม
เอาไปอีกรีวิวเป็นจั่งใด
ย้านแม่จำบ่ได้
สุดยอดสิ ขออนุญาตชิม
นี่อันนี้ เอาครับเอา ครับ ได้อยู่นะ
ได้อยู่กลางๆไงรสชาติกลางๆ
โยกเข่าบอกก็แบบ อันนี้ครับ
น้ำตกหมูอร่อย แซ่บพี่น้อง
ก้อยมาแล้ว
ก้อย
เหลือลาบหมูบัดนี้
อ้ายพี่น้อง
นี
ก้อยเนื้อ่
กินก้อยเรากินหอยแต่บีปลาละวี
เออน่ามาเบิ่งนะ
บีปลาละวีค่ะบีปลาละวีค่ะ
ฉันส่งใส่นางส่งให้นางเลย เจอกันเลย
นั่งไปกับไผวะไอ้พงมั้ง
พี่บีคิดถึงพี่บีจังเลยจ้า
บอกให้ค่ะคืนไปเลย
สุ
พี่น้องกินข้าว
สุยังกับสุภาพรนะ
อร่อยมาก อืม เผ็ดบ่
อะไร น้ำตกมันบ่
น้ำซุปนัวดีเนาะมันก่อนหมดแล้วไหมใบชะพูเหรอ
แม่
บ้านเธอเอิ้นผักอีเลิศ
เอาอีเลย
บ้านไม่เจ้าเอิ้นผักหยัง
เอาอีเลยเอาเลยเอาเลยเลือด
สารคามเอิ้นผักหยัง มุกดาหารหนองบัวลำภู
เลือด
โอ๊ย ลาบหมูบัดชะพูเจ้าบ่เห็นน้ำเฮา พี่น้องลาบหมู พิการร้านคุณแม่นะคะขันเข้ามาจากทางในตัวอุดรจะอยู่ ฝากจากโรงแรมเจริญโฮเทลมาน้อยเดียว
อย่างพี่ที่
เยี่ยงกับพี่
บางจากว่ะ
บางจากประมาณจาก
บางจาก ก่อนหอดแยกอะ อยู่ดี
แม่น งานมันติดก่อน
ก็กินไปรถต้นเนาะ ลำบากไปไหม
ส่วนนี้หอนๆมันไม่แห้งเหรอ
ส่วนแบบยูทูบเบอร์
รถนั้นเป็นเกียร์น้ำเนี่ย
แล้วก็สมัคร
โอเคเลยแม่ กินผักแบบไอ้ที่กินด้วยแม่กิน
พูดถึงว่า800นี่เขากับคนละ400มันก็
ก็พออยู่พันสองมือ
ก็อยู่ทั้งสองมื้อนะเพราะมันออกเที่ยงวันที่ 19
สองมือบ่ล่ะ เหรอ โอ้
แล้วก็เว้าอยู่เลยคือว่า
นึกว่ามือเดียวกันเลย ห้องเดียวเหรอ800
สอง
ห้องละ 800
ห้องเดียว 800
มีอาหารเช้าไหม ถ้ากิน
ไม่น่าจะหรอมั้ง
อาหารเช้าต้องเดินลงมาตรงแถวๆวัดมีใจท่านะคะ
ต้องเป็นของเขาติ
พี่น้อยนี่พี่น้อยนี่เพื่อน กระเทียมต้องกินกระเทียมอันนี้มันยังแซ่บ
มันหอม
กระเทียมกระเทียมเหนียวเฮ้ยไม่ใช่
กระเทียมโทน
กระเทียมโทน
กระเทียมเหนียว กินกระเทียมเนี่ยที่พร
ข้าวขาหมู
เหี่ยว
ที่พอวัดแม่ติ๋ม ปลาหมึกย่าง
โอ้ปลาหมึกไข่หมึกย่าง ส่วนอันก็ใส่กันนั่นช่วงตลกหันกับแม่แม่ซื้อส่งมาให้เด้แม่ติ๋มซื้อส่งมาให้
แบบไข่หมึกย่างมันแซ่บแล้วก็น้ำจิ้มมันแบบ
ใช่ปะ
เอาให้มากินเดี๋ยวเอาไม่ใช่กินไปเดี๋ยวกิน
บอ เออนั่นมัน
ไข่ปลาหมึกเนี่ยซื้อมาเนาะ กับน้ำจิ้มเนี่ยสดเอาสดเอา
แล้วเอามาแต่ละรอบหันหลายร้อยหลายพันอยู่เด้
มาละอย่าง ยอมกินไข่มันไหมตักไข่หน่อยๆเพื่อจะได้กินน้ำจิ้มหลายๆไหม <laughs> ตักไข่ ตักไข่มันหน่อยๆแม่หมดคือมันแซ่บเนาะหากินยากตักไข่มันหน่อยๆหน่อยๆตัวหน่อยๆแม่ก็ เอาช้อนกวนแล้วก็จับมันกระเทียมนี่เพื่อให้มันได้กินหลายๆเลย
พี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวก่อนสิบอกเพื่อนคนว่ามันหยังเด้พระเอกหมดใส่สาธิตการตักมาดู
ย่านมันกวมกล้องเพิ่น
อย่ามันกวมกล่องใส่ <laughs> ว่าเป็นรถแมคโครเอาไปทำเนี่ยก่อนเดี๋ยวเขาไปคุยกัน กินข้าวก่อน
พี่น้องคะตอนนี้ก็คืออิ่มมาก ปิดกองข้าวด้วยนะคะแฟน
ข้าวบ่เบิด
แฟนแลนหนีด้วยจ้า
ข้าวคือบ่เบิด เสียดาย แต่ว่ามันเจ็บท้อง
ปิดข้าวบ่ปิดกล่อง กินข้าวว่ามันแมวดมซุมนี้ เบิ่งของผู้ข้าจนว่าเกลี้ยง อิ่มแล้วจ้า พาพี่น้องมากินข้าวรอบดึกจักทุ่มแล้วฮึ ดูนาฬิกาหน่อย
ตี3:30
ตี3:30
มีแต่คนทักมาถามว่าลงตีไหนลงตีไหน
ลงแล้วจ้า ไปแล้วครับพี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อ บอกเจ้าของ <laughs> ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณ 10,000 คลิปนะคะ
10,000 ซับ
10,000 ซับนะคะ 10,000 คลิป
<chuckles> 10,000 ทีม อย่าไปเด้
<gasps> 10,000 ซับด้วยนะคะ หน้าฉันหยือบ่นี่ บ่หยือดอกเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย